สวัสดีผมเอง VINSER ซีเอส เฮ้ยดูนั่นซูเปอร์แมน ผมต้องการ กระสุนผมต้องการกระสุนเอา
I need more bullets.
กระสุนไปผม
I need more bullets. I need more bullets.
เอากระสุนมา ขอบคุณมาก โอ้ โดนยิง สวัสดีครับก่อนครับนี่ผมนะครับ VINSER ซีครับวันนี้ผมจะมา ว่ายังไงดีล่ะก็เป็นการแนะนำตัวเนาะว่าก็ทำ YouTube มาตั้ง สามเดือน สามเดือนอัพคลิปบ้างอัพคลิปบ้างก็จะมา เล่าประวัติผม เอาง่ายๆนะความรู้จักนะผมเป็นใครผมชื่อวินนะ อายุสิบห้า เผื่อแบบ คิว แอนด์ เอ มาก็จะไม่ได้ถามอะไรไร้สาระแบบแบบเรื่องพื้นฐานอะแบบอยากถามว่าเกย์ไหมครับอะไรเงี้ยเออกูอยากชอบ ผมอยู่ประเทศอะไรนะครับผมอยู่ประเทศลาวนะครับไม่ได้อยู่ไทยนะครับถ้าถามว่าทำไมพูดไทยได้ก็ตอนเด็กเนี่ยเคยไปเรียนอยู่ประเทศไทยประมาณสี่ปี เรียนสี่ปีซึ่งถามว่าเนี่ยช่องมันจะไปยังไงต่อหรือว่าจะหยุดแค่นี้หรือว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆก็บ่นหลายคลิปแล้วว่าเออจะทำต่อไปนะครับเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกสิบปีอะไรเงี้ย ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ YouTube เนี่ยอืม อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำอ่ะเออ คือแบบว่า ผมเนี่ยรอ รออุปกรณ์ผมที่มันดีกว่านี้นะครับหมายถึงแบบ โทรศัพท์ผมมันง่อย <laughs> โทรศัพท์คือโทรศัพท์ผมเนี่ยมันง่อยเกินไปนะมันพื้นที่แค่สามสิบสองกิกเองเล่นเกมแป๊บเดียวมันก็จะเต็มแล้วพื้นที่อ่ะ แล้วก็เอ่อขออภัยเรื่องแสงไฟนะครับแสงไฟมันหลอดไฟผมขาดแล้วว่าอนาคตอยากทำอะไรก็จะทำยูทูบเบอร์เนี่ยแหละก็ ผมไปเห็นช่องอะไรนะน้องว่านทีวีนะ ก็เออโมเดล VTuber ก็เอออยากลองทำนะว่า VTuber เนี่ยมันสนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า VTuber เนี่ยเขาต้องปิดหน้าใช่ไหมแต่กูสึกเปิดหน้าแล้ว ทันไหมตอนนี้ทันไหมคือ สองสามนาทีก่อนเนี่ยมันแบบลืมกันเนาะคือแบบเพิ่งมารู้จักกันนี่นะปิดหน้าแล้วนะผมจะทำ VTuber ไม่ทันแล้วแหละไอสัตว์ไม่ทันแต่อยากจะลองทำเอ่อ VTuber นะ ทำมาทำมาแบบโมเดลกูแบบก็จะประมาณเนี้ย สวัสดีค่ะ ชื่อน้องวินนะคะ VTuber หน้าใหม่โอ้ยเฮียปอดบวม โอ้พอเหอะไอ้เหี้ยไอสัตว์โคตรโคตรปลอมไอสัตว์โคตรปลอม รู้นะครับว่าอยากจะลองทำ VTuber เนี่ยแล้วก็ อนาคตว่าจะไลฟ์นะมีคนดูนะถ้ามีคนดูกูก็จะไลฟ์บ้างนะเอออยากไลฟ์มานานแล้วอยากเล่นเกมควายๆอ่ะอนาคตก็ กูพูดว่าอนาคตกี่ทีละ คือผมเห็นหลาย เห็นหลายคลิปเลยแหละคือแบบคนเขาไม่ค่อยคอมเมนต์นะไม่รู้เป็นไรนะ คือแบบเออกูอยากรู้ว่าอะไรมันที่แบบมันเป็น จุดบกพร่องของช่องกูแล้วก็เป็นคลิปกูแบบอยากรู้ว่าบางทีแบบ คลิปมันเบื่อไหมมันน่าเบื่อไหมอะไรเงี้ยก็ เออวิจารณ์เออวิจารณ์ก็วิจารณ์ได้ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าวิจารณ์ในแง่แบบว่าเออบางทีแบบช่องมึงแบบเงียบเกินไปนะบางทีแบบตะโกนคุยเลยไม่รู้เออบางทีก็แบบมันเป็นสไตล์ผมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า ไม่ถูกใจก็ขอโทษอืมดูช่องอื่นก็ได้ช่องผมมันก็ ไร้สาระอย่างนี้แหละเออ แล้วก็ ไหนๆก็เปิดหน้ามานานแล้วเปิดหน้าตั้งแต่ตอนกิจกรรมแจ็คกี้นะเซนแจ็คกี้ที่แบบสี่ร้อยวิวอ่ะเออ อยู่สุดปังเออ ไอสัตว์แล้วก็ ที่ว่าจะทำอนาคตเนี่ยอยากทำยูทูบเบอร์ไม่ได้อยากทำยูทูบเบอร์อย่างเดียวนะ อยากทำหลายอย่างเว้ยคือบางทีแบบช่องเนี้ยก็จะไม่ช่องเล่นเกมนะบางทีก็จะแบบมั่วเออรู้จักมั่วคำว่ามั่วไหมบางทีแบบทำอาหารกูอยากลงกูก็ลงอยากเล่นเกมก็เอาลงอยากถ่ายบ้านก็ลงไอ้เหี้ย อยากอะไร ผมเนี่ยจะกลับมาทำคลิปเมื่อไหร่ก็ ไม่แน่ไม่นอน ไม่มี การอัดคลิปเป็นหลักเป็นแหล่งนะคือผมนึง ผมเป็นพวกที่แบบว่าตอนแรกอ่ะคือตอนที่เห็นกูอัพคลิปบ่อยๆคือตอนนั้นมันปิดเทอมเว้ยแล้วก็ตอนนั้นแบบกูเล่นแค่ Standoff ไง Standoff สองอ่ะแล้วก็ มีแค่เกมนั้นอ่ะมันพื้นที่มันก็เลยเหลือเยอะตอนนี้แบบพื้นที่มันเหลือประมาณสี่กิกนะ ก็จะเล่นเกมเกมหนึ่งแล้วก็พื้นที่เต็มแล้วก็น่าจะลบแล้วก็โหลด คือบ้านกูมันไม่เอื้ออำนวยได้ไงแบบไม่มี Wi-Fi อะไรเงี้ยพอจะแบบเข้า CapCut ก็จะกดดาวน์โหลดแม่งสองกิกอะไอ้เหี้ยคิดดู คือมันเยอะมากๆเลยนะสำหรับกูอะคือสองกิกแม่ง ไม่ใช่น้อยๆอะกูต้องแบบเสียตังค์เติมเน็ตด้วยถามสำคัญเลยดีกว่า ช่องเนี่ยชื่อช่องเนี่ยได้มาจากอะไรชื่อช่องเนี่ยก็เป็นชื่อกูชื่อวินใช่ไหมไอ้คำว่าเซอร์เนี่ยก็ไปก๊อปดอยเซอร์มา มันก็เข้าดีกูอยากมันอนาคตก็น่าจะเปลี่ยนมั้งหรือไม่ก็ใช้อย่างนี้แหละใช้อย่างนี้ก็ดี ปัญญาอ่อนดีกูชอบ แล้วก็ถามว่ามาทำ ยูทูบ ในเหตุผลที่มาทำก็ ไม่อะไม่รู้อะไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำได้ไงอะไรเงี้ย คือแบบ ตอนอัด อัดคลิปแบบชื่อชื่อคลิปว่ามีอะไรให้ดูก็ไม่รู้อยากอัดก็อัดเว้ยคือแบบเล่นเกมแล้วเออเกมสนุกดีก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเกมนี้ก็สนุกก็ไอคลิปสนุกสนุกกันไปแต่ถ้ามีเพื่อนจะสนุกกว่านี้ผมรู้แต่ว่าด้วยด้วยความจำกัดที่ว่าโทรศัพท์กูง่อยมันก็เลยเล่นกับเพื่อนไม่ค่อยได้ถ้าเล่นก็จะเล่นแบบโหลด Minecraft เถื่อน Minecraft เถื่อนเล่นกับน้องชาย Terraria เถื่อนอะไรเงี้ยไอสัตว์มันก็ไม่อยากเล่นเท่าไหร่เพราะว่าแบบถ้าเราไม่โหลดจริงๆมาก็จะโดนแบบแซะว่าโอ้เล่นของปลอมโอ้ ไอ้จนไอ้เหี้ยอะไรเงี้ย แล้วก็ถามว่าเมื่อก่อนเคยทำช่องไหมเคยทำช่องช่องหนึ่งนะชื่อช่องว่าก็ชื่อช่องนี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนตัว V เป็น W ไว้เพราะตอนนั้นโง่นึกว่าไอ้คำว่าวินเนี่ยที่แปลว่าชนะเนี่ยคือชื่อกูไอสัตว์ที่ไหนได้เป็นตัวเป็นตัว V ไอสัตว์ นะกูบอกว่าตัว W ไม่ใช่ต้องตัว V เขาเลยมาเปลี่ยน แล้วถ้าจะไปหาคลิปดูอ่ะมันไม่มีแล้ว คือกูไม่ได้ตั้งเป็น private ไว้นะไม่ได้ตั้งเป็นส่วนตัวนะไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมอยากรู้ไหมคือกูลบทิ้ง ลบทิ้งทำไมก็ไม่รู้นะโง่ชิบหายเลยสัตว์อัดคลิปตั้งนานเย็ดแม่เอ้ยตอนนั้นคือเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะโทรศัพท์กูมีอ่ะ แล้วก็รอดูนะว่าเดือนสิบเอ็ดเนี่ยผมจะ comeback หรือเปล่า ถ้า comeback เนี่ยก็จะแบบกลับมาพร้อมคอมนะก็รอโน้ตบุ๊กอยู่นะ ก็ไม่หวังอะไรมาก <laughs> ถ้าได้เปลี่ยนโทรศัพท์ก็ดีก็จะได้แบบทำคอนเทนต์อื่นๆด้วยเล่นเกมปัญญาอ่อนและสาระเนี่ย ถามว่าดีใจไหมที่แบบว่ามีผู้ติดตามแบบสิบสี่คนเออผมว่าเราก็มาไกลพอสมควรนะ เออหน้ากูก็มืดเข้ามืดเข้าเย็ดแม่เออไม่เป็นไร คือผมก็ว่าผมมาไกลแล้วนะสิบสี่คนเนี่ยคือเออก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามผมอะไรเงี้ย ก็กดก็คนที่มากดไลค์เนี่ยก็เออดีดี เห็นว่ามี เอฟ ซี ด้วยก็เออ เอฟ ซี ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ยเจ้าของช่องแม่งตายแล้วไอ้สัส
ปืนบ่มีลูกยิงถูกก็บ่ตายก็บ่มีสายสีได้ก็บ่ดัง รูปบ่หล่อสาวบ่เบิ่งเราผมพระมาเว้าสาวเจ้าก็บ่ฟัง มีรถยนต์ร้อยคันพันคันบ่มีน้ำมันรถนั้นก็บ่แล่น